ปลูกบัวลูกสามปีเต็มหนอง ไปไว้ไอ้บัว
มาเด้อมาชมสวนเด้อ งามหลายงามหลาย บ่เคยเห็นสำนีงาม
โอ้ยมันหลายกูมือเขากินกัน
เนาะแม่นอยู่
เขากินอะไรเขาก็มีน่ะ
ตีนไก่
เบิ่งลายมือ
ตีไก่เจียวตีน
นั่นโอ้เบิ่งลายมือก็
เซฟ
ไก่
เดี๋ยวก็แจ้งเลยเด้อ
เออกูโอ้ยกูเถื่อ
เว้าสุภาพสุภาพกัน
คันเบิ่งลายมือมันก็แจ้ง
แนวใคร
ไข่เจียวบัด
อยู่ติ
เมื่อเช้าตื่นมาหก
ท่า โอ้
หกโมง
เด้ออันนี้ก็มี
ฮะ แม่นบ่
เอาส่งมา
โอ้เบิ่ง
กินข้าวไม่ปอบปาก
โอ้ป่นเนี่ยเป็นสีกำเนาะ คักกันได้นี่เป็นแบบ
อืม ขาบ่
คักก็ไม่
ขาไก่ขาไก่
เอาให้เขาหอดแล้ว โอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนสีก็คักเลยเนาะ เอิ้นเราอยู่ มองมึงเขาบ่ฮอด บ่ เอิ้นเราอยู่
สองหอยามกินเนี่ยมาเลย
โอ้เพิ่นว่าบ่ได้เอิ้นเด้ว่าซั่นเขาเจ้าย้านได้จ่ายบ่ได้จ่ายนำเขาเจ้าเพิ่นว่าเด้
อืม มีคนจ่ายอยู่ ต้องห่วง
เพิ่นบ่เพิ่นบ้านเราอยู่บ้าน
เดือย
เดือ
หวานหวานบัก
มาเมืองหน่อยๆดอก
อ่าก็
เดือ
บ้านหยัง
อ่าฮะ
ก็คือเราได้
อ่าฮะ
เออนี่ล่ะ
บักม่วง
นัด
เดี๋ยวบักนัดอันมาแตงเอ๊ะ
แตงลาว
เดือ
เปิดอาหารคาวแล้วก็
ฟรีกันนะ
กันกับอันแคนตาลูป
อาหาร หวาน
เราก็ดีถ่ายเด้แหละ
อืมกันทลุ
อืม
ผัวผัวเมียเรา
แคนตาลูป
อือฮึ
เอาเรามาดิแม่มีเวลา
อร่อยอร่อยหวานทุกแนว
ต่างมายาม
อันนี้ดีเลย
ม่วงก็กรอบ
ถ้าว่าไม่เป็นสับปะรดแล้วคือว่าไม่ดี ไม่เอาทาน อันนี้โอเค เป็นสับปะรด แม่นบอกปะ
สีอ่องนะบ่มา
ๆเปล่าก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้ค่อยได้นำก่อน
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนมาที่นี่ขอให้เพิ่น เอ่อร่ำรวยมีสุขภาพเข้มแข็งน้องเอ้ยที่นางอ่อนวอนอธิษฐาน
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่เบิ่งแหน่นี่ปิ้งไก่นี่ ตำมะถั่ว ปิ้งไก่ อุ้ยมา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 
กินไก่ทาปลาแดก
ตำบักตัวตำบัก
อร่อยอร่อย
บวง
สามตัวเฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งตี้สถานที่นี่ นามาเยี่ยมมายามเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เปิดทุกมือเด้อโทรมา
เออ Fresno
น้ำก้อนจะส่งส่ง
น้องบัว บอกให้ว่า Fresno มีบอนเดียวบอนนี่ ที่ใหญ่อันนั้นมาทุกอย่าง
ป้ามานะ
นะฮะ
ลมพัดใบบัวงาม อืม อืมลมพัดใบบัว มันนิ่งๆเฉยๆคือบัวอยู่ในน้ำนี่ลมพัดมันจั่งซี้ มันจะสบาย
อือฮึเราไม่ต้องเป็นบัวใต้ตุ่มเราต้องเป็นบัว บัวพ้นตุ่มนะ ไปเลยโชเฟอร์
ไปนี่เลยก่อนก่อน
ตีน อะไร
ผ่าน
ไปไหนนี
จะไปถนนเบียมอนมันเมืองโพด
่ไปใส่นี่
ไปถนนเหนือพี่
ซีวิวเดี๋ยวมันมันสูงแล้ว
<laughs>
แม่ว่ามันเบิ่ง
ไปไสไปไส
ไปอันนั้นไปหนองบัว
ไปน้องบัว
ไปน้องบัว
สิไปกินปิ้งไก่สามโตวน้ำหนองบัว
น่ะ
เอาสามสองแปดเด้อ หรือว่าสามหกแปด
ว่ามันเดี๋ยวนี้มันสิออกแล้ววะ เอาจบ
โอ้ยมัน
ไปเอาไป ไปอะไรล่องเรือมาหารักสักคน
เอามาไว้เป็นตาแสบแล้วเอาเลยเด้อ
รวยหรือจน ใจรักแน่
อ้าวน้องคือบ่ไปนับกันซะ เอา
มันนั่งหัวเหือคืออยู่ที่
ไปดันแม่
โอ้เขาพาไปได้บ่นี่
บ่ฮู้แหล้ว
เพิ่นบ่ใหญ่พาปานใด
เราคือสิไปบ่ได้
กูจะให้พามันบอก
เลยเพิ่นบ่ใหญ่พาปานใด
ใส่สำเนียงเอาไทย
เออ อือฮึ จ้ะ
กล้องเขาก็มี
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
เออดอก อัน งามบ่
You got it all inside of you.
งามหลายงามหลายพี่น้อง อ่า เก็บมะเขือเอง เก็บเอง น้องนาง เก็บมะเขือ ก็มะเขือมะเขือกับข้างๆสวนบัว
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
เออ วิดีโอ ไม่ออกเพิ่นเพิ่นสิไปอันอันเชิดแหน่แล้วก็ มานำกันหมด สองสามคน ของ กองบุญเนาะ กองบุญ ได้ทุกอย่าง สวยงาม กองบุญนะ
You got it All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
บ้านเฮาเราไว้
โจ
เหยียบเครื่องเขาลงขับเครื่องเขาลง
ไอ้โน่ กำลัง
มันมีอยู่ว่าเครื่องเขาลง
คิดเห็นข้าวกันกี่ตอนเฮาอยู่นำกัน พันเบิ่งเฮือนสาร ก็เป็น ป่าอ่อน ลาโอ้ยพ่อเอ๋ย ละเหลือแต่ห้อยพอเฮ็ดไว้พอมากินข้าวข้าวหวานข้าวอ่อนอ่อน มากินข้าวอ่อน ละคัน แม่นมาทางทิศใดข้าพื้นเจ้าแผ่นดิน
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
วิธีเฮ็ดข้าวต้ม
เฮ็ดเอาไว้ปิ้งมื้อหน้า
เฮ็ดข้าวต้ม ต้มเผือก ใส่กับเผือก โอ้ นี่เป็นข้าวต้ม นี่ข้าวต้มปิ้งนะจะเอาไปปิ้งเนาะ ส่วนตอนนั้นดิ ทำได้ นึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้เนาะ อ่าฮะ
มี
ดี
ใส่อัน
ใจกล้วย นี่วิธีเฮ็ด ตาดีอยู่เว้ย บ่ใส่แว่นตายังเห็นหมดเนี่ย
แง่เข้มไปยังไง
อ้าวอันนี้ บ่เห็นหยังเลย
เอาใส่แว่นตายังไง
อ๋อ เนี่ย เก็บเก็บ เพื่อความสวยงาม ปิ้ง จะไปปิ้งจักหน่อย
กลัวแม่เข้าเซฟที่ว่าเขาเฟ่
เอาเป็นหยังเฮ็ดหยังอยู่น้อ
มาเด้อมาเด้อข้าวต้มปิ้งปิ้งข้าวต้ม
อ่า
กินได้แซ่บแซ่บนี่
อืม
วิธีปิ้งข้าวต้มเฮ็ดแนวนี้
อ่าปิ้งข้าวต้ม
มาเด้อมาเด้อ เอาอัดอีกไว้จักหน่อยเด้อเอาไปกินเด้อมันสุกแล้วนี่นี่
วัดเขมร
เพิ่นมาเที่ยววัดเขมร
Cambodia
อ่า
Temple
อยู่ Fresno Cambodia Temple อ่าฮะ
สวยงาม
ไป อันนี้
สวยงามหลายเนาะ
อืมงามหลายสิมเพิ่น
อ่า โอ้ ชิมกันใหญ่ใหญ่ อ่าฮะ อู้เด็ด อ่าฮะ นี่แหละสวยงามสวยงาม นี่ออก YouTube พุ่นเด้ นี่สองสองอันน่ะ sister, the lovely sister. Yeah, Tony gonna be your legend. What you gonna say?
I love you forever.
Yeah, forever. Okay.
จื้อแล้ว
You love each other? You love each other?
ดีใจแล้ววันนี้
Tell me the truth. You love each other?
ดีใจแล้ววันนี้
<laughs>
บ่มีผู้หาย
Huh?
มันบ่มีหายพังเลยตีนางบ่มีผู้หายมัน
<laughs>
ถ้ามาสั่นมันยอกยอก
Yeah. Okay. Yep. That's it. นี่ปะฮักแพงกันอ่าฮักแพงกัน
หาใจ
อ่าเจอเอามาฮอดมื้อนี้แหละอ่านี่อายมาแต่เดนเวอร์ฮะเพราะว่าค่าหมอปุ่นนั่นนี่หมออ้ายคอยน้องคอยอ่าฮะเด้อ Yeah, แนมมาเด้อ everybody. Yeah. <laughs>
We're playing games.
Yeah.
We love you, Grandpa.
Okay. เออ